ผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมชิน Running Story Today นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว ที่ติดตามชมแล้วก็รับฟังนะครับผมยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้ผมดังๆด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องราวสนุกๆที่ได้ไปฝึกมาแล้วก็มีสาระดีๆนำมาฝากกันรุ่นนวัตกรรมที่เป็น Joyride นะครับผม ซึ่งไอตัวเม็ด bead ตรงเนี้ยทางด้านไนกี้นะครับผมได้มีการคิดค้นหรือว่าวิเคราะห์เดินหรือว่าการวิ่งให้กับสำหรับทุกๆท่านหรือว่าทุกๆคนนั่นเองนะครับผมเพื่อให้ได้รองเท้าที่มีความนุ่ม ความ balance ความ smooth หรือว่าความ responsive ที่มีความอ่อนไหวต่อทางด้านกล้ามเนื้อของฝ่าเท้านะ bead ตัวเนี้ยจะมีการสะท้อนหรือว่า ซึ่งมีการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาในจุดของทางด้านตั้งแต่ปลายเท้ากลางเท้า ยันมาถึงส้นเท้านะครับผมซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยแต่ละไซส์เนี่ยจะมีการจุดวางในเรื่องของ center ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็น four pot เนี่ยจะเป็นส้นเท้ากลางเท้า แล้วก็ปลายเท้าแล้วก็จมูกเท้านั่นเองครับผมจะเป็น four pot นะครับผมคือเป็นการวางตั้งแต่ส้นเท้ากลางเท้าปลายเท้านะครับผมเขาเรียกว่า three pot ซึ่งจะเป็นจุดที่มีความอ่อนไหวต่อทางด้านการวิ่งหรือว่าการเดินนั่นเองนะครับเพิ่งจะเริ่มวิ่งหรือว่าเพิ่งจะเริ่มออกกำลังกายซึ่งเป็นการคิดค้นแบบผสมผสานได้อย่างลงตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว หรือว่าไม่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนก็ ซึ่งสำหรับบางคนนะครับผมหรือว่าบางท่านนะครับผมอาจจะมีความฝังใจสำหรับรองเท้าที่มีความนุ่มหรือว่ามีความ support นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเม็ดโฟมตรงนี้มีมากกว่าหมื่นเม็ดนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นขาแรงขาเบา หรือว่าจะเป็นนักวิ่งหน้าใหม่หน้าเก่าก็แล้วแต่นะครับผมสามารถ enjoy หรือว่าทำกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกาย กับรองเท้าคู่นี้ได้อย่างสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนั่นเอง อาจจะมีในเรื่องของการปวดฝ่าเท้าเอยหรือว่าการเข็ดกับการที่ว่ารองเท้านุ่มๆเนี่ยมันจะยวบนั่นเองนะครับผมหรือว่ามีความสมดุลหรือว่าความ balance มีการผิดแปลกไปนั่นเองครับผมแต่สำหรับรุ่น Joyride นะครับผมซึ่งมีการออกแบบพิเศษเนี่ยผมมีในเรื่องของสาระดีๆ ในเรื่องของรุ่นรองเท้า Joyride แบบเบื้องต้นนะครับผมเองนะครับผมหรือมีความหมายว่ารองเท้าคู่นี้จะมีความนุ่ม Energy Wave หรือว่า Energy Return นั้นดีดเด้งหรือว่ามีการคืนรูปอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ในเรื่องของการปวดฝ่าเท้า หรือการเมื่อยฝ่าเท้าเนี่ยขาดหายไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าตัว Nike Joyride เนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับผมซึ่งทางด้าน Nike นะครับผมได้มีการบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับผมมีการ support มากกว่าตัว Epic หรือว่าตัว Nike Pegasus 36 เนี่ยมากกว่า 14%เลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าในเรื่องของตัวโฟมรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นการพัฒนาต่อยอดให้โฟมตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความนุ่มดีดเด้งมากกว่าตัว React ขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมถ้าถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณไหนก็ถ้าเกิดเป็น React ก็อยู่ที่ประมาณ 50%นะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวโฟมรุ่นใหม่ของตัว Joyride เนี่ยนะครับผมที่เขาเรียกว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมีความ support หรือว่ามีความนุ่มดีดเด้งเนี่ย 70%นั่นเองครับผมนั่นก็แสดงว่า 50 ต่อ 70 นั่นก็แสดงว่ารุ่น Joyride เนี่ยหรือว่า Joyride เนี่ยมีความนุ่มดีดเด้งหรือว่ามีความ smooth มีความ balance มากกว่ารุ่น Epic React หรือว่ารุ่น Pegasus 36 นั่นเอง
ซึ่งวัสดุ